หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะมาจุดธูปไปให้บอสโจด้วยให้ พระเอกนางเอกหมอลำด้วยครับมามาลูกหลานนะ เออนี่ครับเอาคนละกำ จุดไปให้บอสโจ ให้แม่นุชให้ พระเอกนางเอกแต่ละคณะนะครับ ส่วนลูกหลานเราพนมมือไหว้เอาก็ได้ เออมาหลามามาเอาไปจุดจุดแล้วก็เอาไปปักนะครับอย่างละดอกอย่างละดอกใส่เครื่องไหว้ สักการะบูชา นั่นนะครับดอกไม้ตัวนั้นก็โปรยได้ อุ๋งอิ๋งดอกไม้ตัวนั้นก็โปรยได้ทุกหลัง ครับ นี่ไฟอยู่ตรงนี้จ้ะ มามามาเอาธูปจุดเลยครับจุดเลย เอาลูกหลานบัดที่นี่พนมมือขึ้นเริ่มพระวันสิบห้าเก้าถวาย ดังๆทุกผู้ทุกคนที่ยืนอยู่นี่ละเออวางแห้ง ผู้ใดวางแห้งผู้นั้นเงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ผู้ใดวางดังๆสามตัวกสิถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกสิได้เด้อ วางแห้งๆด้วยอิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา พระมามิหัง สาธุสาธุ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมถวาย เครื่องไหว้ สักการะบูชา องค์เทพไทยเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีพระพรหม มีพระอินทร์ เทพเทวา ลุกขเทวดา ครูบาอาจารย์ ทุกแห่งหน วันนี้
วันนี้สวัสดีครับ
เป็นวันดี ลูกลูกหลานหลาน ขอกราบไหว้ ขอบูชา องค์เทพที่มา จากการอัญเชิญ
ดานาสวัสดีครับผม
ลูกหลาน ได้จัดสรรหา และสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง เจ้ากรุงพารี พระภูมิเจ้าที่ ชัยยะมงคล จงอย่าร่ำไร เร่งให้เกิดผล ลูกหลานทุกคน ได้จัดเครื่องบน ตั้งวางมากมาย ผิดบ้าง พังบ้าง ขอให้อภัย ลูกหลานทั้งหลายเต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวัน ทุกท่านที่มา มีพานบายสี บายสีพรม บายสีเทพ พานบารมี บายสีต่อ บายสีหลัก ผลไม้เก้าอย่าง ทุกสิ่งสำคัญ จัดสรรนำมา ขนมถั่วขนมงา นำมาใส่จาน ขอองค์เทพจงรับ เมื่อรับแล้ว ขอให้ลูกให้หลาน มั่งมีสีสุข การงานก้าวหน้า การค้าเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลกอง ทองไหลมา อยู่กับลูกกับหลาน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้าน เป็นสิบสิบล้าน เป็นร้อยร้อยล้าน ในอนาคตการ ขอให้ลูกให้หลาน ได้ถูกหวยสามตัว ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ครับ ปักธูปใส่เครื่องไหว้เลยครับ นะลูกหลานมาถือเอาขันของพระอ้วนนะ
แต่นาทีแต่นี้